ดียามเช้าค่ะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็ไข่ปลานะคะเพื่อนๆ ไข่ปลานี่ก็เตรียมจะทำต้มยำไข่ปลานะคะ ต้มยำไข่ปลาก็คือเราจะใช้วิธีทอดก่อนนะคะ เราจะทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทอดไข่ปลาให้สุก ให้กรอบนอกแล้วก็นุ่มด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องต้มยำนะคะ ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ปรุงรสเป็นทุกอย่างเป็นรสชาติของต้มยำทั้งหมดใส่พริกเผานะคะ เสร็จแล้วเราขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำไข่ปลาลงใส่ในหม้อนะคะ ที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักเพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยมากค่ะ เขาจะออกรสหอมนะคะ หอม หอมไม่มีกลิ่นคาวนะคะ หอมแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ